ครับอันนี้ก็เตรียมประกอบสวิตชิ่งนะครับ มาดูการเข้าทรายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หางปลานะครับ ถ้าก้ามปูมันจะเป็นสองสองแง่ม ถ้าหางปลาจะแบบนี้ เราใส่น็อตเข้าไปนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่มีหลุด เวลาเผื่อบางทีนานๆไปนะครับน็อตมันคลายตัวหรืออะไร ไม่มีหลุดนะครับ ตัวนี้ อยู่ใน อยู่ในรูน็อตตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นี่ ขันเข้าไปปุ๊บแน่นนะครับ เราดึงอะไรก็ไม่มีหลวมนะครับ ทั้งสองฝั่ง อันนี้ลบ อันนี้บวกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหกสิบแอมป์นะครับ ห้าตัวนะครับ ชุดนี้เป็นสามร้อยแอมป์แท้นะครับ แอมป์ แอมป์ไม่ใช่แอมป์โมนะครับ อันนี้แอมป์ แอมป์เต็มนะครับ เล่นสิบห้านิ้วสี่ดอกนะครับ ชุดนี้ แล้วก็อันนี้ตั้งไฟไว้หมดแล้วนะครับ ตั้งไฟไว้ที่ สิบสี่จุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะประกอบเสร็จแล้วก็จะมายึดเข้านะครับ เป็นแผ่นอะคริลิกนะครับ ยึด เข้าทรง แล้วก็ใส่พัดลมด้านข้างนะครับ นี่ก็เดี๋ยวมา ประกอบกันนะครับ